ได้เวลาทำความสะอาดบ้านหมาแล้ว บ้านคนสะอาดแล้วก็ต้องบ้านหมาด้วย ดูสิ สกปรกขนาดไหนเนี่ย โอ้โห ขนเพียบเลย นี่ต้องทำความสะอาดให้สะอาดเอี่ยมอ่องเหมือนคนมาอยู่ เสร็จแล้วก็ต้องถูอีกแล้วเนี่ย นอกจากกวาดแล้วเนี่ยโอ้ยขนร่วงเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย เลมอนกับเลมี่ต้องเปลี่ยนเป็นแชมพูกันผมร่วงแล้วมั้งเนี่ย กวาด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 โกยโกยโกย
แม่ แม่อยู่ไหน เลมอนเลมอนเห็นแม่ไหม ดูสิทำหน้าเหงาขนาดเนี้ยไม่เห็นเหรอ แล้วเลมี่ล่ะเห็นไหม ไม่เห็นเหรอ เอ๊ะแล้วแม่หายไปไหนเนี่ย แม่ แม่อยู่ไหน
กวาดเสร็จแล้วก็ถูถูถู หมาก็เหมือนกับคนนี่แหละ ต้องอยู่บ้านสะอาดสะอาด ตรงมุมมุมต้องถูเยอะๆหน่อย เชื้อโรคชอบสะสมแถวนี้
แม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหนเอ๊ะแล้วนี่ใครมาเปิดบ้านหมาทิ้งไว้เนี่ยปิดล็อกเลยดีกว่า ล็อกซะเลยเรียบร้อยกุญแจแม่น่ารักจังเอาไปเล่นดีกว่า วันนี้แม่ไม่อยู่เบื่อจังเลยไม่มีใครเล่นด้วยเล่นกับหมาก็ได้มันมันดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากกินนั่งก่อน ก็ได้กินกินไป อ้า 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 เปียกหมดเลยบ้านอ่ะทางนี้มี หมากินและฉันก็กินมั่ง อาหารหมาอร่อย ถึงว่าทำไมหมาถึงชอบห้องห้องห้องอุ้ยฉันกลายเป็นหมาไปแล้วไม่ได้กินอาหารหมาเลยเราห้องอ่ะมันมองใหญ่เลยอ่ะเอาไปกิน โอ้ยมันนี่นิสัยไม่ดีชอบงับมือนะเนี่ยมันได้กินละดามี่ มันดูมี่เป็นตัวอย่างนะเห็นไหมนั่นน่ะ มี่อ่ะมารยาทดีมากอ่ะนั่งลงอ่ะมันมา มันอย่านั่งลงเก่งมากมอบคอยคอย ไม่ได้เรื่องเลยมันนี่อ่ะเดี๋ยวฉันป้อนมี่มั่งเอาไปกิน ฮะนั่นมันกุญแจนี่ไม่ใช่ขนม ฮะมี่มี่กินกุญแจไปแล้ว
โอ้ยเสร็จเรียบร้อยสะอาดแล้ว ร้อนจะเป็นลม ออกไปหาน้ำกินดีกว่า ฮะ ประตูล็อก ประตูปิด ใครมาล็อกประตูเนี่ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ประตูล็อกออกไม่ได้ทำไงดี ช่วยด้วย โอ้ยทำยังไงดี ใครมาแกล้งเนี่ยมันล็อกไว้อย่างนี้เนี่ยโอ้ยตายเหงื่อก็แตกร้อนจะแย่อยู่แล้วแล้วจะออกยังไงล่ะทีเนี้ยเฌอแตมเฌอแตมเฌอแตมช่วยแม่ด้วยเฌอแตม
ฮะเสียงแม่นี่เรียกให้ช่วยแม่กำลังเดือดร้อนอยู่ตรงไหนเนี่ยต้องไปแล้วแม่แม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหนโอ้
แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่เฌอแตมช่วยแม่ด้วย
แม่แม่ไปทำอะไรอยู่ในบ้านหมาเหรอคะ
แม่ก็มาทำความสะอาดบ้านหมาสิเนี่ยแล้วอยู่ดีๆไม่รู้หมาที่ไหนมันล็อกประตูบ้านเนี่ย
หมาหมาที่ไหนมาล็อกประตูบ้านแกล้งแม่เนี่ยฮะหมาหมาที่ไหน หมาที่ตามเองนี่นะ
เอ้าเฌอแตมเฌอแตมแกล้งแม่เหรอเนี่ย
เธอจะไม่เห็นว่าแม่อยู่ในบ้านหมานี่นะก็เห็นประตูมันเปิดอยู่ฉันก็กลัวว่าจะมีอะไรเข้ามาฉันเลยปิดประตูล็อกไว้เนี่ยค่ะ
เอ้าเหรออ่ะอ่ะอ่ะงั้นเปิดเลยเปิดเลยแม่ร้อนจะตายอยู่แล้วกุญแจมาเปิดเดี๋ยวนี้เลย
เออคือว่าแม่ค่ะคุณแจ คุณแจ
ทำไมกุญแจทำไม
หมามันกินกุญแจไปแล้วอะค่ะ
ฮะหมากินกุญแจ แม่ก็ออกจากบ้านหมาไม่ได้สิแม่เอาติดอยู่ในบ้านหมาอย่างเงี้ยแล้วแม่จะทำยังไง
ไม่ต้องกลัวนะคะแม่เดี๋ยวฉันช่วยแม่เองฉันเคยเห็นในการ์ตูนมันต้องหาอะไรมาไขกุญแจ
โอ้ ลูกเราจะช่วยเราได้ไหมเนี่ยโอ้ไอ
เอาอะไรไปไขกุญแจเลยเนี่ยก้อนหินฮะก้อนหินเนี่ยนะก้อนหินไม่ได้เออฮะกิ่งไม้กิ่งไม้ใช่กิ่งไม้กิ่งไม้ได้ มาแล้วค่ะแม่เดี๋ยวเราจะช่วยแม่ออกไปเอง
ช่วยยังไงเฌอแตมใช้อะไรเนี่ย
นี่ไงคะกิ่งไม้เอาไว้ไขอย่างนี้ เดี๋ยวฉันจะใช้กิ่งไม้แทนกุญแจฉันเคยดูในหนังมาค่ะเขาทำแล้วก็แกะมันออกมาได้เลยเฌอแตมก็ต้องทำได้
สู้ๆนะเฌอแตมทำให้ได้นะแม่อยู่ในนี้ไม่ไหวแล้วแม่ร้อนแม่กำลังจะเป็นลม
แม่ก็กินน้ำก่อนสิคะเดี๋ยวแม่เป็นลมแม่ก็แย่นะคะ
น้ำเหรอแม่จะเอาน้ำที่ไหนกินเรา
อ้าวในบ้านหมาไม่มีน้ำเลยเหรอคะ
น้ำหมา มีมีน้ำหมาอยู่
แม่ก็กินน้ำหมาประทังชีวิตไปก่อนสิคะระหว่างที่รอเฌอแตมช่วยเหลืออยู่ตรงนี้
ฮะ น้ำหมาเนี่ยนะก็ได้เพื่อชีวิตที่อยู่รอดของเรา
แม่แม่จะกินอย่างนั้นไม่ได้สิคะน้ำหมาแม่ก็ต้องกินแบบหมาสิคะ
ต้องกินแบบหมาด้วยเหรอแล้วมันกินยังไงล่ะหมาโอ๊ย
แบบนี้
ฮะ
แบบแบบแบบ
ทำเสมือนเลยนะเฌอแตมอืม เอะอืมเอะ เอะ อืม
แฮ่อย่างนั้นล่ะค่ะอยู่ในบ้านหมาทั้งทีจะได้ลิ้มรสความเป็นหมาหน่อย
นี่เฌอแตมแม่ชักสงสัยแล้วนะว่านี่มันแผนเฌอแตมหรือเปล่าเนี่ยทั้งขังแม่ทั้งให้แม่ทำตัวเป็นหมาเนี่ยฮะแล้วเปิดประตูให้แม่ได้ยังเนี่ย
ว้ายไม้หักค่ะแม่
หา ปิดไม่ได้ไม้ก็หัก
ใช่ค่ะฉันว่านี้ต้องไม่ได้ผลแล้วล่ะค่ะแม่
เฌอแตมตอนนี้แม่ร้อนมากเลยแม่เหมือนอาบน้ำน่าจะเป็นลมแล้วว่า
เดี๋ยวฉันตามช่วยให้แม่เย็นเองค่ะ
จะเป่าพัดลมเข้ามาให้แม่ใช่ไหมโหลูกฉลาดจริงๆเลย
ดีกว่าพัดลมอีกค่ะแม่ นี่เดี๋ยวฉันจะทำฝนตกให้ เออทำฝนเทียมให้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันวิธีฉลาดเหรอเนี่ยฮะอืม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 
เป็นไงบ้างคะแม่เป็นไงบ้างคะแม่เย็นสบายเลยใช่ไหม
โอ๊ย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 พอแล้วพอแล้วแม่เย็นมากแล้วโอ๊ย
โอเคค่ะพอแล้วปิดแล้วค่ะปิดแล้วค่ะ
โอ๊ยลูกฉันนี่ฉลาดจริงๆเลยเปียกหมดเลยทีนี้โอ๊ยเฌอแตมแม่รู้แล้วแม่เคยเห็นในละครไทยเขาใช้กิ๊บติดผมไขเฌอแตมมีกิ๊บอยู่บนหัวเปล่า
กิ๊บเหรอคะกิ๊บติดผมเหรอคะจะมีไหมเนี่ย ชิรามีค่ะ
นั่นแหละเอากิ๊บอะไขกุญแจเลยแม่เห็นนางเอกไขทีไรนะไขออกทุกคน
เหรอคะ
เฌอแตมเป็นนางเอกอันเนี้ย นั่นแหละนั่นแหละซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยขวาขวาขวาขึ้นบนขึ้นบนขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา ได้ยินเสียงกิ๊กไหมเสียงกิ๊ก
ไม่ได้ยินเลยนะคะ
กิ๊กกะกิ๊ก ลองฟังดูดีดีสิเอาหูแนบกุญแจแล้วค่อยๆไขทีละนิดทีละนิด
ไม่มีเลยนะคะ
โอ้ยเฌอแตมมากแม่เห็นใครทำก็สำเร็จทั้งนั้นแหละ
โหยแต่ฉันจำทำไม่ได้แล้วค่ะยังคิดว่าแม่ต้องอยู่ในบ้านหมาไปตลอดชีวิตแล้วล่ะค่ะ
ฮะแม่จะมาตายในบ้านหมาแบบนี้ไม่ได้นะเฌอแตมต้องช่วยแม่ถ้าออกไม่ได้แม่จะกินอะไรยังไงล่ะ
เดี๋ยวฉันจะมาเอาอาหารหมาใส่เข้าไปในรูนี้ก็ได้ค่ะอาหารหมาอร่อยมากเลยนะคะแม่ฉันลองกินมาแล้วเดี๋ยวฉันจะไปเอามาให้ค่ะ
ฮะ อาหารหมาเนี่ยนะจะให้เรากินอาหารหมาจริงๆเหรอเนี่ย
มาแล้วค่ะแม่มาแล้วอาหารหมาสุดอร่อย
ฮะ อาหารหมา มาเป็นรูปกระดูกเลยจะให้แม่กินอันนี้เนี่ยนะ
กินได้จริงๆค่ะกินมาแล้วชินมาค่ะกินมาแล้วกินแล้วอร่อยแล้วก็มีประโยชน์มากเลยนะคะกระดูกแม่จะได้แข็งแรงวันหนึ่งแม่จะชกอันนี้ออกไม่ได้เลยฟันแม่ก็จะได้แข็งแรงเหมือนหมา
เหมือนหมาเนี่ยนะ
ค่ะเหมือนหมาเลย
โอ้ยก็ได้หิวก็หิวไม่มีอะไรกินลองกินดูก็ได้
เป็นไงบ้างคะแม่อร่อยไหม
อืมก็พอใช้ได้อะก็อร่อยกว่าที่คิดอะ
ถ้าอร่อยก็ไปอีกเม็ดค่ะ
คุ้มแล้วเนี่ยซื้อทีกินได้ทั้งบ้านทั้งคนทั้งหมา ฮะกินอาหารหมาแล้วนึกได้เลยเฌอแตมแม่มีกุญแจสำรอง
ฮะคุณแจสำรองเหรอคะโถแม่แม่ก็ไม่รีบบอกอยู่ไหนนะคะอยู่ไหนนะคะ
เฌอแตมเฌอแตมชะเง้อมองขึ้นไปบนหลังคาบ้านหมานะมีกล่องขนมอยู่อ่ะแม่ใส่ไว้ในกล่องนั่นแหละ
ชะเง้อมองเหรอ อ๋อ อยู่ตรงนั้นเองเจอแล้วค่ะแม่แต่ยังเอาไม่ถึง
อ่ะ อาหารหกหมดเลยแม่กะจะกินอีกซะหน่อย
เดี๋ยวฉันจะเก็บก่อนนะคะ แล้วเราจะเอากุญแจได้ยังไงล่ะเนี่ยอยู่ตั้งสูงกินอาหารหมาช่วยสูงตอนนี้ทันไหมเนี่ย ฮะเก้าอี้เออ เอาสิเอาสิ อีช่วยฉันหน่อย
ได้ไหมได้ไหม
ทำไมแม่ถึงเอาหมวกมาวางไว้ตรงนี้ด้วยอ่ะ
ได้ไหมได้ไหมไอ้ ไอ้ สำเร็จแล้ว
นี่เฌอแตมฉลาดนะคะเนี่ย
ใช่ลูกเฌอแตมฉลาดมากเลยมาช่วยแม่ได้แล้ว
กุญแจเป็ดกับก้าบเนี่ยเหรอ
อย่าทำหักนะอย่าทำพังนะ
ไขออกแล้วค่ะ
อ้ายเก่งมากเลยอ๋อเปิดสิ
เออเปิดไม่ออก
เปิดสิ ไอ้เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฌอแตมขอบคุณมากเลยไม่มีเฌอแตมแม่ต้องแย่แน่ๆเลย
ทำไมแม่เปียกอ่ะ
ไม่สิถ้าไม่มีเฌอแตมแม่คงไม่ติดอยู่ในนี้แม่เปียกก็เพราะว่ามีเฌอแตมพ่นน้ำใส่แม่ไงโอ้ยไปไปไปแม่ทั้งหิวทั้งมอมแมมไปหมดแล้วเนี่ยเราไปอาบน้ำหาอะไรกินกันดีกว่าไปทีหลังจะร้องอะไรอะดูดีๆหน่อยสิดูมาขังแม่ไว้ในบ้านหมาได้โอ้ย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ